ความจริง ที่มันแน่นอนมันมีอยู่ว่ายึดมั่นถือมั่น เมื่อใดก็มีความทุกข์หรือหนักอกหนักใจเมื่อนั้น แต่คนธรรมดา มันจำเป็นที่จะต้องมีความยึดมั่นถือมั่น หรือว่ามันมีอยู่จนเป็นนิสัยสันดานแล้วจะทำอย่างไร ก็มีแต่สอนให้ รู้จักยึดมั่นถือมั่นกันเสียใหม่ ในวิธีใหม่ หรือแนวอื่น คืออย่ายึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลสตัณหา แต่ ให้มีความ รู้สึก หน่วงเอาสิ่งนั้นๆด้วยสติปัญญา ซึ่งไม่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ความตั้งใจที่จะทำอะไร ก็มีได้ ความหวังที่จะทำอะไรก็มีได้มากๆไม่ห้าม ขอแต่ว่าอย่าหวังด้วยอำนาจของกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นความยึดมั่นถือมั่น แต่หวังด้วยอำนาจของสติปัญญา หวังจะได้สิ่งที่ควรจะได้ แล้วก็ทำสิ่งที่ควรจะทำ ด้วยอำนาจของสติปัญญา เป็นเครื่องเชื้อเชิญให้ทำ ไม่ต้องเอากิเลสตัณหามาเป็นกำลัง สำหรับยั่วยุให้ทำ ทำอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นชนิดที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เมื่อเมื่อมองดูไปในทางที่ว่าทำอย่างไร จะเป็นการทำบุญสุนทรทาน มันก็จะต้องลดลงมาว่าอย่าทำบุญสุนทรทานด้วยความยึดมั่นถือมั่นอย่างกิเลสตัณหาเลย ผู้ที่จะทำบุญสุนทรทานก็จะต้องระมัดระวังกระทำด้วยสติปัญญา ทำเพื่อจะบรรเทาเสียซึ่งความยึดมั่นด้วยกิเลสตัณหา การยึดมั่นด้วยกิเลสตัณหานั้น เรียกว่ายึดมั่นในตัวตนของตน ถ้ามันเป็นไปอย่างรุนแรง เต็มที่แล้วก็เรียกว่ายึดมั่นถือมั่นในตัวกูในของกู บัดนี้จะต้องมาเปลี่ยนกันเสียใหม่แทนที่จะยึดมั่นเป็นตัวตนของตนหรือเป็นตัวกูของกู ก็ให้มายึดมั่นเป็นตัวตนของธรรมะ ซึ่ง ไม่มีใครจะยึดมั่นถือมั่นเอามาเป็นของตนได้ ธรรมะก็ยังคงเป็นธรรมะอยู่เสมอ อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นการ ละ ความเห็น ว่าเป็นตัวตน ออกไปเสียให้หมดสิ้น ถ้ามีหลักว่าละความเห็นแก่ตน เรื่อยๆไปจนกว่าจะหมดสิ้น ก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าทำบุญสุนทรทานขึ้นมาอย่างถูกต้อง ตามความหมายในภาษาธรรมะ หรือสัจธรรมที่แท้จริง ฟังดูใหม่อีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ว่าการพยายามละ ความเห็นแก่ตน อยู่เสมอนั่นแหละเรียกว่าบำเพ็ญบุญ สุนทรทาน ที่แท้จริง ในรูปอื่นนั้นก็จะทำบุญเอาความสวยความรวยเอาสวรรค์เอาวิมานเอาอะไรก็ตามแต่ ที่เขาอยากจะได้ แต่ว่าทำอย่างนั้นมันเพิ่ม ตัวตน มันเพิ่มความเห็นแก่ตน กระทั่งเพิ่มความหนักอกหนักใจที่เป็นความทุกข์ การทำอย่างนั้นจะเรียกว่าบำเพ็ญบุญสุนทรทานได้อย่างไร เดี๋ยวนี้เรามาทำเสียใหม่ พยายามละความเห็นแก่ตน อยู่เรื่อยๆไป อยู่ตลอดเวลา กระทำอย่างนี้แหละเรียกว่าบำเพ็ญบุญสุนทรทาน ทำไมจึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าเมื่อทำอย่างนั้นอยู่มันล้างบาปอยู่ ทำเมื่อไรมันก็ล้างบาปเมื่อนั้นมันบรรเทาบาปเมื่อนั้นเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าบำเพ็ญบุญ คือทำสิ่งที่มันล้างบาป จะทำบุญทำทานทำอะไรสักนิดหนึ่งก็ขอให้ทำไปเพื่อ ทำลายความเห็นแก่ตน ทำลายความเห็นแก่ตนนั่นแหละคือทำลายบาป ทำลายบาปนั่นแหละคือทำบุญ หรือว่าทำบุญให้เกิดขึ้นแท้จริงก็คือเพื่อทำลายบาป นั้นถ้าทำอะไรอยู่ แม้คราวละเล็กคราวละน้อย ตลอดเวลาในลักษณะที่ทำลายความเห็นแก่ตน แล้วก็เรียกว่าเป็นการบำเพ็ญบุญ เพราะมันล้างบาปอยู่ในตัวโดยอัตโนมัติ ทีนี้ ที่เรียกว่าสุนทรทานนั่น ก็แปลว่าทานที่งดงาม ว่าการให้ที่งดงาม การทำลายความเห็นแก่ตน อยู่เป็นประจำ แม้จะคราวละเล็กละน้อยนั่นแหละคือ การทำทานที่งดงาม คือมันให้ตัวตนออกไปเสีย ให้ตัวตนออกไปเสียได้เท่าไรมันก็งดงามขึ้นเท่านั้น จึงได้เรียกว่าทานที่สุนทร คือทานที่งดงาม ทานไหนๆจะมีอย่างไรกี่ร้อยกี่พันอย่างมันไม่งาม เท่ากับการ ให้ตัวตนออกไปเสีย ทำลายความเห็นแก่ตนออกไปเสีย นี่เป็นการให้ทานที่งดงาม